ข้อคิดหนุนใจ
ผู้ที่เรานมัสการ P.D. East นักวิทยาศาสตร์ และผู้เขียนเรื่องชวนขบขัน รวมทั้งนิยายเกี่ยวกับโลกที่กำลังเข้าสู่ความหายนะ ผู้นำของประเทศมหาอำนาจต่างๆกำลังต่อสู้กัน สร้างความหายนะให้กับประชากรทั่วโลก ยุติการต่อรอง ขีดเส้นตายให้แก่กันและกัน ขณะที่เรื่องกำลังจะถึงจุดแตกหัก ทุกอย่างก็ต้องหยุดชะงัก และมีการสงบศึก 48 ชั่วโมง เพื่อทำความเข้าใจกับสงครามอันไร้สาระนี้ ผู้นำทุกคนมารวมตัวกัน เพื่อเอาความรู้ สติปัญญาจากวัฒนธรรมของตน มาร่วมหาทางแก้ไขปัญหากัน มีทั้งพระคัมภีร์ คัมภีร์กุรอาน ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิทยาศาสตร์ เมื่อได้ข้อมูลความรู้เหล่านี้มาแล้ว ก็ป้อนลงไปในคอมพิวเตอร์ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง จากนั้นพวกเขาก็ถามคอมพิวเตอร์ว่า อะไรคือสูตรสำเร็จสำหรับสันติภาพ คอมพิวเตอร์กระพริบอยู่หลายครั้ง ทำเสียงแปลกๆ และพูดออกมาว่า จงอย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา นี่เป็นกฎข้อแรกในธรรมบัญญัติ10ประการ ซึ่งพระเจ้าได้ทรงให้ไว้กับชนชาติอิสราเอลผ่านทางโมเสส ธรรมบัญญัติเหล่านี้ไม่ใช่ข้อสุดท้ายที่พระเจ้าทรงให้ไว้ แต่เป็นที่พระเยซูทรงตรัสไว้ว่า จงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ สุดความคิดและสุดกำลังของเจ้า และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง แต่ถึงกระนั้นพระบัญญัติ10ประการยังคงเป็นพื้นฐานของศีลธรรมที่สืบเนื่องมา และยังคงเป็นจริงอยู่จนทุกวันนี้ เมื่อพระเจ้าทรงสั่งชนชาติอิสราเอลว่า อย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงต้องการพิสูจน์ว่ามีพระเจ้าอยู่จริง ไม่จำเป็นต้องทรงทำแบบนั้น เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดอยู่แล้ว พระองค์ทรงสั่งเช่นนั้น เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่สมควรแก่การนมัสการ ยกย่อง และทำตาม คำถามสุดท้ายคือ สำหรับเรา พระองค์ทรงเป็นที่หนึ่งอยู่ในชีวิตเราหรือเปล่า
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่